ถังใบหนึ่งนะคะ บรรจุเกลือ เจ็ดสิบห้า เศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม ถ้าตักเกลือออกจากถังวันละ สี่ เศษเจ็ดส่วนสิบกิโล จะตักเกลือนี้หมดภายในเวลากี่วัน ก็คือ ถ้าตักหนึ่งวัน เหลือเท่าไหร่อันนี้ลบใช่ไหมคะ แต่ถ้าตักทุกวันทุกวันแล้วถามว่าหมดในเวลากี่วันก็ต้องหาร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งสมการก่อน เจ็ดสิบห้า มีเกลือเริ่มต้นคือ เจ็ดสิบห้า เศษหนึ่งส่วนห้า หาร สี่ เศษเจ็ดส่วนสิบ ใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปทำชุดนี้ อ่า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทดสอง ห้า เจ็ด สามสิบห้า เป็น สามสิบเจ็ด สาม เจ็ด ห้า บวกหนึ่ง สาม เจ็ด หก ส่วนห้า หาร สี่สิบ เป็น สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ส่วนสิบ นะคะ สาม เจ็ด หก ส่วนห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนเศษเป็นส่วน แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วทำอะไร ทำอะไรได้ ตัด ตัดได้ ตัดเลย ตัดได้ตัดเลยนะ จะบอกว่าถ้าเศษส่วนคูณกันนี่ตัดได้ตัดเลย นะคะ อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ สี่เจ็ด ลองเทสดูนะ ว่าเจ็ดอะไรเป็นหก เอ่อ แปดเจ็ดห้าสิบหกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด สี่สิบเจ็ด คูณแปด ได้ไหม พอดีเป๊ะเลย สี่สิบเจ็ด หนึ่ง เป็น สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด แปด ทำไมถึงรู้อ่ะ ดูที่หน่วยค่ะ หลักหน่วย ถ้ามันหารลงตัวนะคะ เจ็ด เป็นหก มันต้องใช้ แปด ใช่ไหม แปด เจ็ด ห้าสิบหก มันถึงจะลงท้ายด้วยหก จากนั้นก็ลองคูณ แปด ด้วยสี่ เอ่อ คูณ สี่สิบเจ็ด ด้วย แปด นะคะ ซึ่งก็จะได้ว่า แปด เจ็ด ห้าสิบหก นะ ใส่ หก ทด ห้า นะคะ แปด สี่ สามสิบสอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด พอดีเป๊ะเลย เห็นไหม ข้างบนเหลืออะไร แปด คูณ สอง ข้างล่างเหลือ หนึ่ง เท่านั้นเอง นะ แปด คูณ แปด คูณ สอง นะ ก็เลยเหลือ แปด คูณ สอง ซึ่งเท่ากับ สิบหก ก็เลยตอบว่า สิบหก วันก็หมดแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วคำตอบค่ะ